หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 80 passive voice หรือโครงสร้างประธานบวก verb to be บวก verb ช่อง 3 ส่วน causative คือโครงสร้าง someone บวก verb to have บวก something แล้วก็ done คำว่า done ในที่นี้ก็คือคำกริยาช่อง 3 ทุกคำนะครับ เช่นถ้าประโยค passive voice พูดว่า Sue's bedroom was tidy by Mary แปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่า ห้องนอนของซูถูกจัดให้เรียบร้อยโดยแมรี่ หรือถ้าแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายก็คือแมรี่ได้จัดห้องนอนของซูเรียบร้อยแล้ว แปลเหมือนกันนะครับ แต่เขียนประโยคต่างกัน นั่นก็คือแบบนี้เขียนเป็น passive voice แต่ถ้าเขียนเป็น causative นะครับ ก็จะแทนค่าข้างบน นั่นก็คือ someone ก็คือ Sue verb to have ก็คือ had แล้วก็ something ก็คือ her bedroom ส่วน done นะครับก็คือคำว่า tidy ก็เป็น Sue had her bedroom tidy by Mary ถ้าแปลตามศัพท์นะครับ แปลว่าซูได้ให้ห้องของหล่อนนั้นถูกจัดให้เรียบร้อยโดยแมรี่ แต่แปลเข้าใจแปลเหมือนกันนะครับ ก็คือแมรี่จัดห้องนอนของซูให้เรียบร้อยแล้ว
ต่อหน้าสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับของหนังสือ Fly with English นะครับ ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับนะ หนังสือนี้มี 90 หน้า คุณครูสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ นักเรียนหน้าแรกในที่นี้ก็คือหน้าที่มีบทที่1นะครับ อาจจะเป็นหน้าที่ 8 ที่ 9 นะครับนะไม่ใช่หน้าที่ 1 เลย ก็มาแปลคำศัพท์กันต่อนะครับ things แปลว่าสิ่งต่างๆ we พวกเรา say พูด เขาบอกว่าเป็น formulaic expression expression แปลว่าการแสดง formulaic นะครับ ก็คือหลักสูตรตามสูตรนะครับไม่ใช่หลักสูตรตัวทีครับ แสดงตามสูตรก็คือพูดไปตามโครงสร้างของประโยคนั่นเอง หรือพูดไปตามวัฒนธรรมอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวใส่แถบสีให้นิดหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะทับกับตัวเลข ใส่นี้สีนี้เลยก็ได้ Hello นะครับ เป็นการทักทายเป็นทางการหน่อย แต่ถ้า Hi เป็นการทักทายไม่เป็นทางการนะครับ How many นะครับแปลว่ามากเท่าไหร่ Let let นะครับแปลว่าอนุญาต ตัวนี้ย่อมาจาก us นะครับ ก็คือแปลว่าพวกเราไปทำอะไรนะครับ ใส่คำกริยาตรงนี้ลงไป แล้วก็กันเถอะ เช่น let's go พวกเราไปกันเถอะเป็นต้น หรืออนุญาตให้พวกเราทำอะไรก็ว่ากันไป no แปลว่าไม่ โอ้ก็คือเป็นคำอุทานนะครับ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่ก็ว่าไป sorry เสียใจด้วยขอโทษด้วย too แปลว่าด้วยเหมือนกัน wow นะครับเป็นคำอุทาน yes ใช่นะครับ Words นะครับคำศัพท์หลายๆคำศัพท์ that แปลว่าซึ่ง tell แปลว่าบอก which one แปลว่าสิ่งไหนอันไหน ไม่ใช่หนึ่งนะครับ one ในที่นี้แปลว่าสิ่งไหนอันไหน which one นะครับแปลด้วยกันว่าไหนสิ่งไหนและ how many มากเท่าไหร่ นั่นก็คือวงเล็บ determiner ก็คือเป็นตัวกำหนดนั่นเองนะครับ ตัวกำหนดในที่นี้ก็คือ article นำหน้านั่นเองนะครับ เช่น a นะครับนะเป็นตัวกำหนดแปลว่าหนึ่งนะ a นี่จริงๆแล้วไปนำหน้าคำศัพท์ไหนจะแปลว่าหนึ่งนะครับ an ก็เหมือนกันนะครับ an จะนำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ a นำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ any นะครับนะแปลว่าบ้างใช้ได้ทั้งคำนับได้นับไม่ได้คำเอกพจน์พหูพจน์ใช้ได้หมด my นะครับแปลว่าของฉัน some นะครับแปลว่าบ้าง ใช้ได้ทั้งประโยคนับได้ใช้ได้ทั้งคำนามที่นับได้นับไม่ได้ นามเอกพจน์พหูพจน์ใช้ได้หมดนะครับ แต่จะใช้ในประโยคบอกเล่า That นะครับแปลว่านั่นใช้กับนามเอกพจน์นะครับ แต่ว่าเราสามารถมองเห็นได้ แต่เราไม่สามารถเอามือไปจับถึงนะครับ เลยต้องบอกว่า that นั่น ส่วน the นะครับเป็นคำ article ที่ไม่มีคำแปลนะครับนะคุณครูใส่ขีดเอาไว้ไม่มีคำแปล สามารถใช้นำหน้าคำนามทุกตัวได้หมดเลยนะครับนะทั้งนามนับได้นามนับไม่ได้นามเอกพจน์นามพหูพจน์ ถ้านักเรียนนึกถึง article ตัวไหนไม่ออกนะครับ ให้นึกถึง the หมายเหตุเลยนะครับ the นำหน้าได้หมดเลย และคำนามทุกคำนะครับนะในภาษาอังกฤษนั้นต้องมี article นำหน้านะครับ ไม่ใช้ article นำหน้าไม่ได้เด็ดขาดนะครับนะในภาษาอังกฤษ THE นะครับ these นะครับแปลว่าเหล่านี้ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์นะครับ และเราสามารถเอามือไปจับได้นะครับ อยู่ใกล้ๆนั่นเอง แต่ถ้าอยู่ไกลใช้คำว่า those นะครับ those แปลว่าเหล่านั้น แล้วก็ this นะครับ this this นะครับ แปลว่านี้ ใช้กับนามเอกพจน์นะครับ และเราสามารถเอามือจับหยิบได้นะครับนะ ต่อไป words นะครับตัวเม็ดคำศัพท์ that ซึ่ง tell บอก more about things things แปลว่าสิ่งต่างๆ about แปลว่าเกี่ยวกับ more มากเพิ่มเติมยิ่งขึ้น นั่นก็คือคำ adjective หรือคำคุณศัพท์เป็นการบ่งบอกคุณลักษณะของคนสัตว์สิ่งของ เช่นคำว่า beautiful สวยงามนะครับ big ใหญ่ clean สะอาด dirty สกปรก long ยาว new ใหม่ old เก่า short สั้นหรือเตี้ย small เล็ก thin ผอมหรือบาง คำเหล่านี้นะครับเป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษ ที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของ ต่อไปในหมวดของ words นะครับคำศัพท์ that ซึ่ง tell บอก where things are ก็คือว่าสิ่งนั้นๆ อยู่อย่างไรอยู่ที่ไหน เขาเรียกว่าคำ preposition หรือคำบุพบท นั่นคือคำว่า behind ด้านหลัง between นะครับ อยู่ระหว่าง in ใน next to ติดกันหรือถัดไป of ของ on บน under ภายใต้ ต่อไป words นะครับคำศัพท์ to ask เพื่อที่จะถาม about เกี่ยวกับ people ผู้คน and things และก็สิ่งของต่างๆ เขาเรียกว่า interrogative ก็คือประโยคคำถามนั่นเอง ประโยคคำถามหรือว่า question word นั่นเองนะครับ what แปลว่าอะไร Where นะครับแปลว่าที่ไหน which แปลว่าอันไหนสิ่งไหนนะครับ ใช้กับสัตว์หรือสิ่งของ who นะครับ แปลว่าใคร อันนี้ใช้ขึ้นต้นประโยคนะครับ แต่ถ้าใช้เชื่อมประโยคนะครับ what แปลว่าสิ่งซึ่ง where แปลว่าที่ซึ่ง which แปลว่าอันซึ่ง สิ่งซึ่งนะครับ who แปลว่าผู้ซึ่งนะครับ ถ้าใช้เชื่อมประโยค ต่อไป words นะครับคำศัพท์ to talk นะครับ เพื่อที่จะพูด เพื่อที่จะบอก about เกี่ยวกับ people ผู้คนนะครับ and และ things สิ่งต่างๆ วงเล็บ pronouns คือคำสรรพนาม หรืออธิบายสั้นๆว่าคำเหล่านี้ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของเป็นการกล่าวซ้ำเป็นครั้งที่สองที่สามนะครับ เช่น อภินันท์เป็นผู้ชายพอกล่าวครั้งที่สองก็กล่าวว่า he นะครับ คือเขาผู้ชาย her นะครับ แปลว่าของหล่อนของเขาผู้หญิง he นะครับย่อมาจาก he is นะครับ เขาคือเขาเป็นหรือเขาอยู่ his นะครับ แปลว่าของเขาผู้ชาย I นะครับ แปลว่าฉัน แปลว่าผม แปลว่าข้าพเจ้า เป็นต้น I am นะครับ เป็นประโยคยังไม่เต็มประโยคนะ แต่ถ้าแปลก็แปลว่าฉันเป็น ฉันคือ ฉันอยู่ it แปลว่ามัน it is นะครับ ย่อมาจาก is นะครับ มันคือมันเป็นมันอยู่ she แปลว่าหล่อนนะครับ she is หรืออ่านว่า she is นะครับ เพราะเป็นตัวย่อ หล่อนคือหล่อนเป็นหล่อนอยู่ แล้วก็คำเหล่านี้นะครับนะเมื่อกี้อธิบายไปครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาเขียนมาในหน้านี้นะครับ ก็อธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ that แปลว่านั่น แต่ถ้าใช้เชื่อมนะครับ จะแปลว่าซึ่ง หมายถึงว่าใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันนะครับ This แปลว่าเหล่านี้นะครับ ใช้กับนามพหูพจน์ แล้วก็เราสามารถ หยิบจับได้นะครับ หมายถึงว่าเราอยู่ใกล้นั่นเอง They นะครับแปลว่าพวกเขาทั้งหลายใช้ได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าใช้เฉพาะคนอย่างเดียวนะครับ They are นะครับ พวกเขาคือพวกเขาเป็นพวกเขาอยู่ This แปลว่านี้นะครับ อธิบายไปแล้วนะครับ ใช้กับของที่ อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ และตามด้วยคำนามเอกพจน์ We นะครับ พวกเรา we are นะครับ ย่อมาจาก we are อ่านว่า we are พวกเราเป็นพวกเราอยู่ พวกเราคือนะครับ แล้วก็ your แปลว่าของคุณ เป็นว่าจบนะครับนะคำศัพท์และแล้วเขาก็เขียนขึ้นมาว่า now I know more than 250 words now. Now แปลว่าตอนนี้ now ก็แปลว่าว้าวตัวทีครับ อันนี้คำอุทาน ว้าว ตอนนี้ now I know ฉันรับรู้หรือฉันเรียนรู้ more than 250 words เรียนรู้คำศัพท์มากกว่า 250 คำศัพท์แล้ว more than แปลว่ามากกว่า นี่คือคำแปลนะครับ และแล้วก็จบหน้า 90 หน้าสุดท้ายนะครับของหนังสือ Fly with English ของชั้นป .1 ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยวหนังสือแบบฝึกหัดหรือ Workbook คุณครูจะนำมาสอนให้ภายหลังนะครับ เป็นนั้นว่าวันนี้ จบหนังสือ Fly with English นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามนะครับหนาช่อง Krunan Channel ซึ่งเข้ามาดูการสอนหนังสือ นะครับ หนังสือเรียนนะครับ ตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงชั้นม .6 นะครับ แล้วก็ข้อสอบ O-NET นะครับหนาป .6 ม .3 ม .6 เป็นตัวอย่างไว้ให้นะครับนะในช่อง Krunan Channel หรือหลักไวยากรณ์ต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ เป็นว่าวันนี้นะครับ จบหนังสือ Fly with English ป .1 หนังสือเรียนขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณครับ จากกระผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่ สวัสดีครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ